สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีนะครับอุปกรณ์นะครับ ที่น่าสนใจมาแนะนำอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดคีย์บอร์ดเมาส์นะครับ ชุดคีย์บอร์ดเมาส์ยี่ห้อ KER นะครับยี่ห้อ KER นะครับ รุ่นรหัสนะครับ KM6120 นะครับ ชุดนี้เป็น คีย์บอร์ดเมาส์สำหรับ โปรแกรมเมอร์หรือว่าเกมเมอร์นะครับ เกมเมอร์ที่นิยมใช้นะครับเล่นเกมอะไรนะครับ ตัวนี้มีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเดี๋ยวผมจะต่อกับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ต่อกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ว่า มันจะสีสันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เขาแจ้งว่าการเปิดไฟที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ จะต้องกดปุ่ม Scroll Lock นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า หน้าตาของชุดคีย์บอร์ด KER ตัวนี้นะครับ พร้อมเมาส์นะครับ เป็นชุดเลยนะครับ จะหน้าตาเป็นยังไงแล้วใช้งานดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสาย USB นะครับ ต่อเข้าไปที่โน้ตบุ๊กเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้คือเมาส์นะครับ ก็เป็นเมาส์ แสงนะครับ เป็นเมาส์แสงนะครับ แล้วก็มี ตัวเลื่อนนะครับ แล้วก็มีสีนะครับ สังเกตสีก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มีสีม่วง สีเขียว สีแดงนะครับ อันนี้ก็เพิ่มอรรถรสในการใช้งานนะครับ ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับ เมื่อกี้ผมแจ้งแล้วว่าการเปิดไฟนะครับ ที่ตัวคีย์บอร์ดจะกดปุ่ม Scroll Lock ตัวนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟสวยเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมนะครับ เขียนโปรแกรมนะครับ นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลอง มา ใช้ลื่นไหลเลยนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปิดเพื่อ พิมพ์ ทดสอบตัวคีย์บอร์ดนิดนึงนะครับ ว่ามันลื่นไหลไหมนะ โอเค ลองภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยโอ้ลื่นไหลดีเดียวเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย drag เมาส์คลิกเมาส์นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ ลอง คุยมาใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อเดี๋ยวผมจะแนะนำร้านนะครับ ให้เพื่อนๆไปลองซื้อมาใช้งานกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ก็ดู แน่นหนาใช้ได้เลยนะครับเนี่ยมีไฟนะครับเพิ่มอรรถรสในการ ทำงานนะครับในสาย คอมพิวเตอร์เกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมแนะนำนะครับ ตัวอุปกรณ์ IT ทั้งหลายนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ ติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำครั้งหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ